ยิงลูกนี้เอาติดบล็อกครับเอาขยับรุ่นมาเป็นสิบสี่ปีครับ
ใจดี
มาเอา บอลของ น้องไออุ่น เอฟ ซี ครับ จากจักราช
ขอเลยขอเลย
ห้วยแถลง รวมกันมาครับ ยกมาเอาลูกนี้มงสะบัดออกหลังไป
โกไม่ง่าย นี่น่ะนี่ผู้นั้น
โดนโอ้ออกไปครับ
มือเลื่อนแต่พวกมือเลื่อนจ้ะ กูมั่นใจไม่ต้องเตือน มันเดี๋ยวมันนอนหลับด้วยนะ มันตื่นมันเออมันนอนหลับเลย
มาเอาเข้าทาง ของน้องไออุ่นครับยังบังอยู่ลูกนี้ ตัดสินใจเล่นยากครับหน้าประตูครับทีมบอลเริ่มเปรียบไปแล้วครับ สำหรับเอเจฟาร์มจูเนียร์
เสียงเดียวเสียงเดียว ส่วนส่วน ไม่มีอย่างนี้
อ่าเอา
พี่ออย
น้องไออุ่นครับมาตั้งกันไหม
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
พลิกมา มาหันชิงมาเอาพลิกมาลูกนี้เอามือผู้รักษาประตูครับ มาอีกครั้งครับเอายังสกัดไว้ได้ ออกไป
พี่ผู้ใหญ่ทันเนี่ย
เอเจฟาร์ม ในรุ่น สิบแปด ปีมีสิทธิ์ในการจับสลากเข้ารอบด้วยนะครับ
แปดปีนี่
เอามาน้องไออุ่น ระวังนะครับมือ ยังเอาเอา ไปครับมาทางริมเส้นแล้วสกัดยังอยู่ครับ เขี่ยมาได้ ของน้องไออุ่นพาขึ้นมา โอ้เร็วครับคู่นี้ บอลของน้องไออุ่นครับ มาหมายเลขแปดเติมลงมาใหม่ครับ น้องไออุ่น สำหรับ ก็ยังรับเอามาครับเลาะมาแล้ว เอาเป็นโตกับของโอ้ สกัดได้ที่บอลครับเล่นไปเป็นบอลของโอ้แต่ไม่ตรงครับ เล่นไปนิดครับของทีมน้องไออุ่น มา น้องไออุ่นกับ เอ เจ ฟาร์มครับ เอ เจ ฟาร์มกันรับ รอสวนครับ น้องไออุ่นต้องบุกครับเพราะสกอร์ตามหลังอยู่หนึ่งลูก มาครับมาเอา เอ เจ ฟาร์มโต้กลับมาแล้วครับยังจัดได้ครับ จ่ายมา ลูกนี้ เอา ออกไปครับเป็นบอลของ น้องไออุ่น หาบอลขึ้นมาครับ อ่าตั้งอีกครั้งครับ น้องไออุ่นครับพาขึ้นมาลูกนี้กดซ้ายเอาไปติดทีมเดียวกันครับสกัดออกมา เป็นบอลของน้องไออุ่นครับ เดินมา ไหลมาลูกนี้โอ้ เรียบร้อยครับเอา เอเจ ฟาร์มครับ ขยับขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ครับ สำหรับ สายนี้นะครับจะมีสามทีมนะครับ มาอย่างติดผู้รักษาประตู
เดี๋ยวอย่ารอดีเดียว
ถ่ายมา เอาติดครับ
ตะกอเอาหนังเป็น
เอาเป็นบอลของ น้องไออุ่น มามาแล้วกดลูกนี้เอาติดบล็อกครับ
ไอเอิร์ธกันได้ไหน
เป็นบอลของ
พี่เดียวกูเสียเอิร์ธจะลง ตีเลยไอ้เหี้ยตีเลย
อ่า โอ้ย้อนหลังครับ เป็นบอลลูกนี้โอ้ยพาไปครับ โอ้ ลูกใหม่แล้วครับ บอลของน้องไออุ่นครับ โอ้ ทีมงานเอเจฟาร์มเป็น รอจังหวะฉาบฉวยได้อย่างดีครับ อ่าน้องไออุ่นยังเซ็ตยัง กัดอยู่ครับ
ไม่ต้องไปเดินเขา บอลเขาตามเราก็ตีเข้าหาเราเอง
รับมา เอา เอเจฟาร์มครับรับอย่างเป็นโซน
ไกลระวังกลางไกลระวังกลาง
มาครับเอาไออุ่น
ไกลระวังกลางไว้ไกล ไกลมาไกลไกลก่อนมันอ่ะ
โอ้ ลูกนี้ครับเป็นจุดโทษครับ
นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น
เป็นจุดโทษครับถอยมาเลยครับ
ปล่อยมันเลยให้ไม่ต้องไปบอกมัน มาที
หลังจุดที่สองครับ ฟังสัญญาณจากกรรมการนะครับ ยิงเลยชนเสาครับ เอายังครับยังสกอร์ยังเท่าเดิม เล่นมาเอาจิ้มลุยออกไปครับ ประตูของเอเจฟาร์มครับออกมา ลูกลูกนี้เอา ผ่านมาได้ครับเอเจฟาร์มหลุดมาแล้วลูกนี้หลุดมาแล้วยิง ประตูยังเหนียวครับ เซฟไว้ได้เป็นลูกเตะมุมครับ ไหลมาเอา มาเข้าทางของเอเจฟาร์มกดมา ถูกรับได้ครับเอาตกกลับมาครับของไออุ่น เอฟ ซี ได้ครับเป็นบอลของไออุ่น ไหลมา ลูกนี้
ระวังกลางระวังกลาง
มาครับเอา
จานนั่นเลยบอลน่ะ
ลูกนี้ฟาวครับ
สอแรกทุกสอแรก ไปแค่บอกไป
เอามาดู ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
แข่งกัน
ยิงลูกผ่านหน้าประตูไป
ไอ้แจ๊ดอะพวก พี่โชคเต็มคอเลยพี่โชค
เอา มา ยิงมาครับระวังมือนะครับ ไม่ผลักนะครับ ยกมา ของ ไออุ่นครับเข้าสู่ช่วงท้ายๆแล้วครับโยนมาออกไป แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ เอเจฟาร์มนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดถอยมาเจ็ด ยอดเขาเนาะ ไม่เป็นไรก่อนทำไม หนึ่งบอลติดตีนเลย เอาเมื่อกี้อย่าไปแก้ไปแก้ใส่เนี่ย หันหลังนะ ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยลึกมากกลางยังไงวะ ไปเลยไอ้เหมือนเหมือนคนใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยโดนลง คนตีนว่ะ
โอ้ออกไปครับ
โอ้ยอีกแล้ว ตีนอะไรอ่ะ
ไม่หลอกไอ้เหี้ย
โอ้ย แกมันติดตลกจัด หกแล้ว หกแล้วพี่ปื้มหกแล้ว
ยังออกยังไม่ออกครับ
โอ้ยเลยไม่โกนเดี๋ยว สามเยอะอยู่ ไต
เอา ไออุ่นครับ ถึงออกมา นี่เอาสกัดได้ครับ AJ ฟาร์ม
ยากยากมึน
ดูเหนียวยังได้ครับ
ลั่นไป
ขอได้แต่
มามาคุยคุย
เดี๋ยว
เข้า
แกลงมาแก
ตุกโยนมาสกัดไม่ได้ เจฟาร์มเอาทะลักมาลูกนี้อุ้ยเสียจังหวะครับ สกัดออกมา ยิงลูกเดียวครับเป็นบอล ของเอเจฟาร์ม
เฮ้ยในมุมเฮ้ย เฮ้ยในมุม
ยกมาลดออกไปครับ กรรมการครับน้องไออุ่น เอฟซีของลานอกครับ
ใส่เอ้ย ใส่ใส่ ใส่เซ็ตนึงใส่สองเหรอวะ เซ็ตสามมีถึงลงเลย ไม่ต้องลงอยากลงไหม โอ้ดูแล้วโดนยิงแล้วตกรอบ แต่คือตกรอบ เออเหลืออีกแมตช์หนึ่ง
ว่าว่ามึงใส่ในการเขาปลังไปยิง
แต่
ครับเอามา เอาออกไปครับเป็นบอลของ
มีแล้ว
ไออุ่น
ใส่ในการครับแกงเปล่า
ไอมา
คือทีหนึ่ง
มา
เขาไม่ได้คุยใจดีเขาคุยใจดี
คือที
ไปที
ออก มาเอายังอยู่ครับแต่มายังไม่ผ่านครับตัวสุดท้ายของ
แดดออกแล้ว
กลุ่มใหญ่แล้วก็มีหลังตรงแล้วสามประตูสกัดไปครับเป็นลูกเตะมุม
<laughs>
ไหลมา นักบอลคนนี้ไม่มีใครเข้าไปนะครับ
ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ๋อขยับไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ มายกลงลง มาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ อ่า โอ้ลูกนี้ส่งสั้นไปครับแต่ยังแก้ไขได้ครับแก้มาของไอเอฟซีแล้วพลิกมาครับเอาหลุดมาครับลูกนี้จิ้มยังติดผู้รักษาประตูทะลุมาเข้าทางของเอเจฟาร์มยิงสวนมา ของผู้รักษาประตูนะครับโยนออกมา ลูกจับบอลไม่อยู่ครับยังอยู่แต่กระแทกมา
ได้อยู่ได้อยู่
มาโยนมาครับ
บอลขึ้นมาเข้ามือผู้รักษาประตู มาครับหมายเลขหกสิบเอ็ดครับขาบอลขึ้นมาแล้วยิง บอลมันไหลเข้าไปครับ บอลของ เอเจฟาร์มครับโยนมายังเกี่ยวไว้ได้ครับ บอลขึ้นมาเอา เด่นมายังเบียดยังแย่งกันอยู่ครับไป เป็นบอลของ น้องไออุ่นนะครับเกี่ยวมา
ยังไม่ออก
อยู่ครับได้ได้ครับเอาตัวกลับมาครับของเอเจฟาร์มจูเนียร์ไปลื่นนิดหน่อยยังได้ครับ จ่ายมาด้านข้างลูกนี้ มาเซตกันใหม่ ได้แล้วจ่ายขนานเส้นมาเอาจับยาวไปนิดครับ แก้ได้ ของน้องไออุ่นเอฟซีครับยกมาแล้วพาไปลูกนี้ทันไหมโอ้ ไป ให้กับเพื่อนครับ โอ้ลูกนี้ ไปจ่ายบอลช้าครับตัดมาได้ของเอเจฟาร์มแล้วเข้าในจ่ายมาแล้วยิง
สามประตูต่อหนึ่งครับจากจังหวะ